นายณภัทรเปิดใจครั้งแรก ถึงแม่หมูพิมพ์ผกา หลังโดนคุณแม่บล็อกไอจี ดารานักแสดงหนุ่มนายณภัทรพูดถึงแม่หมูพิมพ์ผกา หลังจากที่คุณแม่นั้นบล็อกอินสตาแกรมส่วนตัว โดยหลายคนก็อดห่วงไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือเป็นเรื่องความรักระหว่างนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เนื่องจากใบเฟิร์นก็โดนบล็อกเช่นกัน ล่าสุดนายณภัทรนั้นก็ได้ออกมาเผยกับสื่อมวลชน โดยนายได้เล่าว่า จริงๆ ที่ทุกคนทราบกันดี ว่าคุณแม่ดูแลผมมาตลอดทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องหน้าที่การงาน ซึ่งแม่ผมเก่งมากทำงานเพื่อผมมาตลอด แต่ด้วยตอนนี้ด้วยอายุแกก็มีความเครียดเป็นปกติ หลังจากที่ผมและแม่คิดอยากจะมีคนมาช่วยดูแล คือมีพี่ผู้จัดการคนนี้ หลังๆก็จะมีเครียดเรื่องงาน แต่ตอนนี้อยู่ในความดูแลของคุณหมอเรียบร้อยครับ ถามว่าตกใจไหมที่คุณแม่บล็อก ก็ไม่ได้ตกใจอะไรครับ แต่ก็เริ่มเห็นข่าวจริงๆผ่านมาเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆปกติ มีมานานมากแล้ว มีมาเป็นปกติ หลายคนโยงเรื่องความรัก มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมาก ถ้าให้ผมพูดอะไรสุดท้ายอาจทำร้ายแม่และใบเฟิร์น เพราะทุกอย่างคือความเข้าใจและความรัก